อ่านะคะอันนี้จากศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะคะ วันนี้เรามากี่คนคะสามสิบนายนะคะ
อ่า
วันนี้น้องๆมาเป็นจิตอาสา
ครับผม
นะคะ วันนี้ที่งานนะคะกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ของพระสารีบุตรนะคะ พระโมค
และพระพระโมคคัลลานะนั่นเองครับวันนี้น้องๆก็จะมาช่วยครับผู้สูงอายุนะครับที่ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปกราบสักการะได้นั่นเองครับ
อ่า ใช่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ครบพร้อมนะคะ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนของเรานะคะ ทุกๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายไทยหรือพี่น้องไทยใหญ่นะคะ ก็มาที่อุทยานราชพฤกษ์นะคะ ในห่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด มีนาคมนะคะ กันเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้ามาสู่อ่าใช่ค่ะ
เข้าไปชมด้านในได้เลยครับว่าขั้นตอนแรกนะครับเราจะสู่ในของการตรวจคัดกรองก่อนนะครับ
ค่ะ
ในการตรวจคัดกรองนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคห้านะครับเป็นผู้ที่จะอำนวยความสะดวกครับเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะเข้ากราบสักการะนั่นเองครับทุกท่านไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับเรามีตำรวจจากภูธรภาคห้านะครับที่จะ
ค่ะ ค่ะ
อำนวยให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยอยู่ระหว่างทางในการที่จะกราบสักการะครับผม
ค่ะ และนะคะสำหรับนะคะห่วงเวลาที่อัญเชิญนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสารีบุตรนะคะ และพระโมคคัลลานะด้วยค่ะเป็นซึ่งท่านนะคะเป็นพระ
ซึ่งถือว่าเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งมีความสำคัญมากครับต่อศาสนาครับต่อพระพุทธศาสนาของพวกเรานั่นเองครับซึ่งว่าถือว่าประเทศไทยของเรานะครับเป็นเมืองพุทธนะครับซึ่งมีวัฒนธรรมในเรื่องของการไหว้หรือว่าแบบ
อ่า ค่ะ การสักการะการศรัท่ธานะคะ
ใช การสัก
การให้ความเคารพนะคะ
ใช่นะครับ
ต่อองค์พระศาสดาของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ
และในโอกาสนี้นะคะ ทาง ประสงค์นิกรชาวไทยเราทุกคนนะคะได้รับพระราชกรุณานะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่ท่านทรงพระราชกรุณานะคะอัญเชิญเนาะค่ะพระบรมสารีริกธาตุค่ะจากประเทศ
อินเดียนั่นเองครับซึ่งมา
ค่ะ
ประดิษฐานที่ จังหวัดเชียงใหม่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นั่นเองครับ
ค่ะ นะคะ
ซึ่งในส่วนของ ที่นี่นะครับก็จะเป็นภาคที่สองนะครับ ในส่วนแรกครับก็จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีการอัญเชิญมาที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ
ซึ่งนะคะพระบรมสารีริกธาตุนะคะณปัจจุบันนะคะท่านได้ประดิษฐานค่ะอยู่ในหอคำหลวงนะคะที่ตั้งอยู่ในอุทยานราชพฤกษ์ค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะตั้งแต่วันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
และวันนี้นะครับประชาชนหลั่งไหลมาจำนวนมากเลยครับด้วยศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเมื่อวานนะครับวันที่ห้ามีนาคมนะครับ
ค่ะ
มีตัวยอดว่ามาถึง สามหมื่น กว่าคนเลยกันทีเดียวครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้ววันนี้นะครับแค่ช่วง สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับมีประชาชนถึง
ค่ะ
สองหมื่น คนนั่นเองครับที่จะเข้าร่วมกับสักการะพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองครับ
ค่ะและนะคะในโอกาสต่อไปนี่จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะให้นะคะทางแฟนคลับนะคะแฟนเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทุกท่านที่กำลังนะคะดูไลฟ์สดการถ่ายทอดของเราสองคนอยู่ณขณะนี้นะคะน้องโซนนะคะต่อไปเนี่ยเมื่อเสร็จสิ้นวันที่แปดมีนาคมแล้วนะคะระหว่างวันที่สิบถึงสิบสามมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะพระบรมสารีริกธาตุนะคะท่านจะถูกอัญเชิญค่ะไปประดิษฐานนะคะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือภาคอีสานนั่นเองที่วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่นะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานีนั่นเองครับ
และในจุดด้านหน้าตรงนี้นะคะที่กำลังพาท่านผู้ชมทางบ้านมานะคะรับชมอยู่ตอนนี้ค่ะนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดนะคะอาคารนะคะที่ใช้จัดนิทรรศการค่ะน้องโซนค่ะนะคะ
ใช่แล้วครับ ในจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วน นิทรรศการนะครับด้านหน้าของเรานะครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนจำนวนมากนะครับที่รอรับบท บทอะไรครับพี่
บทธรรมนาวาวังค่ะ
อ๋อบทธรรมนาวาวังครับ
นะคะและนี่ก็จะเป็น
บทธรรมมาวะเอ่อบทธรรมนาวาวังนะครับก็จะเป็นในส่วนของ
หลักปฏิบัตินะคะเพื่อความพ้นทุกข์ค่ะนะคะที่พวกเรานะเหล่าพสงฆ์นิกรชาวไทยนะคะได้รับพระรามาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งเป็นอันที่รักของพวกเราทุกคนค่ะ
ครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของภาพถ่ายพระบรมสารีริกธาตุนะครับจำนวนสองภาพนะครับซึ่งได้รับการ สนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ
นี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะโดยรอบค่ะที่นะคะประชาชนชาวไทยนะคะ
นี่ครับ
ไม่ว่าแต่ชาวไทยเลยนะคะมีพี่น้องชาวไทยใหญ่แล้วก็ชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันในวันนี้นะคะและนี่ก็
ใช่ครับ ด้านในงานนะครับก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
นิทรรศการนะครับพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จากมหาสายนทีคงคาสู่มหานคานครพิงค์นั่นเองครับด้านหน้านะครับ
ค่ะและในงานนี้นะคะก็
ก็จะเห็นในส่วนของ
จะเป็นนะคะ
เรือสุ
หนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยที่ในรอบ
เรือสุพรรณหงส์นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะคะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะที่ได้มีการ เชิญนะคะอัญเชิญค่ะพระบรมสารีริกธาตุนะคะและพระอรหันตธาตุค่ะจากประเทศอินเดียนะคะให้มาประดิษฐานนะคะเป็นการชั่วคราวค่ะณประเทศไทยโดยค่ะและครั้งนี้ค่ะน้องโซนค่ะท่านจะถูกอัญเชิญไปทั้งหมดกี่ภาคคะ
ใช่ครับ สี่ภาคนั่นเองครับ
สี่ภาคของประเทศไทยเลยค่ะ
ซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยมาอัญเชิญต่อมาที่ภาคเหนือของเราครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับเกียรตินะครับได้อัญเชิญมา ประดิษฐานที่นี่นั่นเองครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ
ใช่ค่ะ อ่าณจุดนี้จุดนิทรรศการนะคะเราก็จะมีจุดที่ขอรับพระราชทานค่ะในส่วนของธรรมนาวาวังนะคะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงพระราชกรุณาค่ะมอบให้แก่พระราชทานนะคะให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยนะคะเดี๋ยวเราจะตรง ไปกันต่อเลยนะคะกับเส้นทางตรงนี้นะคะสำหรับ พระบรมสารีริกธาตุองค์จริงนะคะ
ใช่แล้วครับ
องค์จริงเนี่ยเราจะต้องขอประชาสัมพันธ์แบบนี้ค่ะว่าเราจะเดินต่อเข้ามาอีกสักระยะหนึ่งนะคะเส้นทางไม่ได้ไกลมากค่ะ แล้วระหว่างทางมีอะไรบ้างคะน้องโซนระหว่างทางค่ะ
ระหว่างทางนะครับทุกท่านก็จะเห็นในส่วนของมีดอกไม้นะครับประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับก่อนที่จะถึงถึงในส่วนที่จะเป็นที่กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะถ่ายรูประหว่างทางก่อนได้ครับก่อนที่จะถึงตรงกราบสักการะนั่นเองครับระหว่างทางนะครับเราก็ยังมีจุด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
บริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่เข้ามากราบสักการะครับก็จะมีในส่วน
ทางด้านขวามือนี้ค่ะน้องโซนค่ะจะเป็นพระพุทธรูปนะคะทางด้านขวามือนะคะ
ใช่ครับ
ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะจะเป็นพระพุทธรูปนะคะที่ได้มาจากใบโพธิ์ทองแดงนะคะจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใบนะคะตรงนี้นะคะที่จัดมาอยู่ณประดิษฐานณงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ด้านหน้าของเรานะครับก็จะมีการจัดสวนดอกไม้อย่างสวยงามนะครับก่อนที่เราจะถึงในส่วนของหอคำหลวงนะครับซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนะคะ ก็สำหรับในห่วง ห้าถึงแปด มีนาคมนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ในทุกๆภาคเลยนะคะ ก็ขอเชิญชวนมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ครับผมเวลาเปิดทำการนะครับที่จะให้ประชาชนสามารถกราบสักการะได้นะครับตั้งแต่เจ็ดนาฬิกานะครับจนถึงสามทุ่มเลยครับ
นะคะ และนี่นะคะ
จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดปฐมพยาบาลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้จากจากโรงพยาบาลไหนคะ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสารภีค่ะ
ค่ะ โอเค ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดปฐมพยาบาลแรกเลยที่เราจะสามารถเจอกับพี่ๆสาธารณสุขได้นะคะ
ท่านใดนะครับที่เจ็บปวดนะครับยาดมยาหม่องก็สามารถที่จะแวะมาตรงนี้ได้ครับตรงนี้เป็นจุดบริการน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มฟรีครับที่จะช่วยประชาชนนะครับ
อ่า
ในการท่านใดคอแห้งนะครับก็สามารถที่จะแวะมาหยิบน้ำดื่มได้เลยครับ
ในส่วนของตรงนี้ก็จะต้องขอบอกอย่างนี้เลยค่ะว่า ให้แนะนำนะคะ ให้พี่น้องประชาชนที่มาตั้งใจนะคะ มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะคะ ควรที่จะดื่มน้ำจิบน้ำได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ หรือว่าใช้ผ้าเย็นในการปรับอุณหภูมิกายก็ได้ด้วยค่ะ เพื่อความ
ได้
ปลอดภัยนะคะในการ
คุณป้าครับขอสอบถามนิดนึงครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดไหนนะครับ มาจากมามาจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ
อ๋อชาวต่างชาติอ๋อนี่คือเป็นชาวต่างชาตินั่นเองครับอุตส่าห์มา ถึงกราบสักการะนั่นเองครับ
Where Where are you from? Where are you from? From China. China นะคะ โอเคอ่ะ
อืมชัยนาทนะครับ
So thank you for uh, coming here. Yeah. Okay. Thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ You welcome ค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของเราจะเป็นราชรถนะครับราชรถนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับเมื่อวันที่ สี่มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ
Thank you.
ก็จะเห็นว่าประชาชนหลั่งไหลนะครับก็จะมีการถ่ายภาพร่วมกับราชรถนะครับ ด้านหน้าต่อไปอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ จุดบริการดอกไม้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพากันเดินชมครับ
ก็จะเห็นได้ว่านะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะพี่น้องประชาชนมากันอย่างหนาแน่นแล้วก็คลึกครื้นคับคั่งมากเลยค่ะนะคะในส่วนของตรงนี้คือราชรถนะคะ
ราชรถนั่นเองครับเราจะเห็นว่าวิจิตรงดงามตระการตามากครับสมพระเกียรติกับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ ให้เรานะคะพสกนิกรชาวไทยค่ะก็เดินมาจากจุดตั้งแต่จุดลงทะเบียนนะคะน้องโซนเราก็จะเดินเข้ามาด้านในเลยนะคะระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะคะอ้าว
ไม่ไกลมากครับไม่ไกลมากเดินมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเจอในส่วนของ จุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับท่านไหนนะครับที่ไม่ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมานะครับในส่วนของอุทยานนะครับก็มีจัดเตรียมไว้ให้ครับผม
จุดตรงนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
ก็จะเป็นจุดรับดอกไม้ธูปเทียนนั่นเองนะคะไว้สำหรับถวายนะคะบูชาให้กับนะคะพระบรมสารีริกธาตุค่ะ นะคะตรงจุดตรงนี้ก็จะไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะตรงนี้ก็ทุกๆท่านสามารถมารับนะคะดอกไม้นะคะจากจุดตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะและตรงจุดนี้นะคะก็มีนะคะการอำนวยความสะดวกค่ะนะคะจากน้องๆนะคะจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ นะคะในจุดตรงนี้จากกองพันทหารอากาศโยธินกองบินที่ สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ดนั่นเองครับ
ได้เลยค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนฟรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ นะคะและในส่วนตรงนี้นะคะยังมีในส่วนของจิตอาสาภาคประชาชนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะคะพี่ๆจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ในภาคประชาชนของเราเนี่ยก็ได้มาร่วมร่วมมือร่วมใจนะคะตอนนี้ก็มาช่วยกันจัดนะคะเตรียมพร้อมดอกไม้ธูปเทียนค่ะเอาไว้สำหรับให้พี่น้องประชาชนนะคะนำไปถวายนะคะกราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ที่การแสดง
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดินเข้ามานะคะเดินเข้าทางฝั่งซ้าย ฝั่ง
เดี๋ยวเราจะค่ะ
ตรงส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินที่เราจะไปกราบสักการะนั่นเองครับเราก็สามารถที่จะเดินด้านข้างได้เลยครับ ไม่ไกลมากครับก็จะถึงในส่วนของที่กราบสักการะนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของจุดบริการให้กับทุกท่านนะครับทุกท่านที่จะสามารถที่จะเข้า ใช้บริการจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนครับสามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะและนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีห้องสุขาเคลื่อนที่ด้วยนะคะแล้วก็รถพยาบาลนะคะเพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นห้องน้ำครับซึ่งได้รับการ สนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับเป็นรถเคลื่อนที่ห้องน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆเลย
ซึ่งเราจะเห็นว่ามีทั้งประชาชนนั่นเองครับที่มาไหว้กับสักการะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีส่วนของพระภิกษุสงฆ์นะครับที่มากันเป็นคณะเลยครับ
ใช่แล้วล่ะนะคะก็ ถือได้ว่านะคะเรียกได้ว่าทุกๆท่านที่มากันนะคะตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันนี้เลยก็
ใช่แล้วครับ
มากันด้วยศรัทธาอันแรงกล้านะคะแล้วก็ความตั้งใจจริงๆอะนะคะ
ศรัทธาอันแรงกล้าจริงๆครับ ตั้งใจจริงๆครับบางคนมาไกลมากครับ จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนเออ
จัง ลำปางเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไกลจริงๆครับก็
จากเท่าที่สอบถามก็มากันที่ไกลๆก็มีมากนะคะ
ใช่แล้วครับ ต่างคนก็ต่างหลั่งไหลกันมาเพื่อที่จะอยากอยากเห็นสักครั้งหนึ่งว่าพระบรมสารีริกธาตุเป็นยังไง
ใช่ค่ะไม่งั้นเนี่ยเราต้อง
ใช่แล้วครับ
บินไปไกลเลยนะถึงประเทศอินเดียเลยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีและเป็นมงคลต่อชีวิตของพวกเรามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ โอกาสอันดีมาก ใช่ครับ
โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ เมื่อวานเห็น
เราจะเห็นนะประชาชนมาเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อวานเห็นมีพี่น้องไทยใหญ่ด้วยแต่งกายกันมาสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะเป็นชุดพื้นเมือง
ใช่แล้วครับ
ของพี่น้องไทยใหญ่นะคะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มากันเยอะทีเดียวค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ การกราบสักการะนะครับในงานกราบสักการะนะครับก็จะมีส่วนของการเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับทุกท่านที่เข้ากราบสักการะนะครับก็สามารถที่จะ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังจะมีการแสดงด้วยใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ครับมีการแสดงศิลปะล้านนานะครับมีทั้งโขนนะครับ
อ่า ค่ะ
โขนพระราชทานครับจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ รวมถึงทางนะคะมีการแสดงการรำแบบอินเดียด้วยซึ่งเพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุที่เราอัญเชิญท่านมาเนี่ยประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยเนี่ยท่านมาจากประเทศอินเดียเนาะการแสดงก็จะแบบเป็นแบบออกแนว
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ศิลปะอินเดียเนาะค่ะเมื่อวานก็สวยสดงดงามมากๆเลย ค่ะ
ครับผมก็ได้อัญเชิญมาจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอินเดียนั่นเองครับ
อ่านี่นะคะ
แล้วด้านหน้าของเรานะครับก็จะใกล้ถึงจุดที่จะ
อันนี้น่าจะเป็นนักแสดงนะคะ
ขึ้นไปกราบสักการะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดของการที่จะเวียนเทียนก่อนนะครับเวียนเทียนได้หนึ่งรอบนะครับประชาชนสามารถที่จะเวียนเทียนได้ครับ
ก็วิธีการปฏิบัติใช่ค่ะ
เราก็จะเวียนเทียนก่อนนะครับ เราก็จะเวียนเทียนก่อนหนึ่งรอบนะครับ
ค่ะและนะคะเดี๋ยวเราจะพานะคะท่านผู้ชมนะคะทางบ้านที่กำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้ไปชมจุดนะคะจุดที่จะกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันตรงนี้เลยค่ะนะคะและนี่นะคะก็คือจุดนะคะจุดที่จะ ขึ้นไปสามารถขึ้นไปนะคะกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่ท่านประดิษฐานนะคะ นะคะอยู่ณนะคะบริเวณชั้นที่หนึ่งนะคะของหอคำหลวงค่ะ
รวมกันตรงจุดนี้เข้าแถวแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นชุดเป็นชุด
ค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมการก่อนที่จะขึ้นกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งเรามีการจัดระเบียบนะครับก็จะขึ้นไปเป็นทีละชุดทีละชุดนะครับ ข้อปฏิบัตินะครับหนึ่งเลยก็คือการกราบสักการะครับก็อนุญาตเฉพาะการยืนไหว้เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ามีประชาชนจำนวนมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
รบกวนนะครับไม่ถอดรองเท้านะครับสามารถที่จะขึ้นไปกราบด้านบนได้เลยครับ
และณจุดนี้นะคะขณะนี้ซึ่งเป็นห่วงของการเตรียมพร้อมที่จะ จัดการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ดพระราชทานนะคะรวมถึงการแสดงแบบศิลปะอินเดียด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นการเคลียร์พื้นที่กันสักช่วงหนึ่งนะคะเพื่อเตรียมการแสดงนั่นเองแต่โดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะมีพี่น้องประชาชนค่ะเต็มพื้นที่เลยนะคะแล้วก็เราก็จะทยอยนะคะ อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนขึ้นไปกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนค่ะ และนะคะสำหรับการรอนี่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะในด้านของการวิธีปฏิบัตินะคะการถวายนะคะกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุเมื่อพี่น้องประชาชนมายืนอยู่ณบริเวณนี้แล้วนะคะก็จะมีการถวายนะคะ ดอกไม้สดนะคะธูปเทียนแล้วก็อธิษฐานนะคะขอพรนะคะน้อมจิตน้อมใจนะคะน้องโซนคะ
ใช่แล้วครับน้อมจิตน้อมใจด้านล่างได้เลยครับ
อืม ค่ะ แล้วเราก็จะถวายดอกไม้กันณจุดนี้เลย
แล้วก็วางดอกไม้ตรงนี้ได้เลยครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยที่จะ
ค่ะ
แนะนำนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของการเดินเดินขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะในส่วนของบันไดครับมีความชันมากครับ
ค่อนข้างชันนิดนึงค่ะ
ชันนิดนึงครับ ก็เราเดินมานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบอกว่าข้อปฏิบัติในการกราบสักการะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะทางเรามีเจ้าหน้าที่นะคะจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ทั้งทางของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะคอยอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้อยู่แล้วค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นในส่วนของประชาชนนะครับที่เข้ากราบสักการะนะครับ
ซึ่งนะคะสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะท่านก็จะทำการ กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุค่ะที่บริเวณชั้นสองนะคะก็จะขยับไปใกล้กับพระบรมสารีริกธาตุไปอีก
ใช่แล้วครับ
step หนึ่งนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปก็จะอยู่กันชั้นแรกค่ะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะและพระอรหันตธาตุท่านจะประดิษฐานนะคะอยู่ณชั้นที่สามนะคะชั้นที่สามคือชั้นบนสุดของหอคำหลวงนั่นเองค่ะ นะคะ
ในส่วนของชั้นสามนะครับประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับก็จะมีการรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะคะกระทรวงวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะร่วมกับรัฐบาลอินเดียนะคะโดยสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยนะคะสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ นะคะหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้ดำเนินโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะคะของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะคะจากประเทศอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวนะคะในการนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะคะนะคะ มาชมนะคะ ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยดูบรรยากาศโดยรอบและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะสำหรับบนหอคำหลวงนะคะที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานของ พระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะคะค่ะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดโดยรวมนะคะที่ทางจิตอาสาพระราชทานค่ะ เก้าศูนย์สี่ ของเราทั้งสองคนด้วยนะคะที่พาท่านผู้ชมทางบ้านมารับฟังและก็รับชมกันในวันนี้ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ค่ะหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากจะขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ นะคะท่านก็สามารถติดต่อทางจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ได้เลยค่ะหลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะหรือว่าเป็นการ direct message นะคะผ่านช่องทางของ Facebook นะคะตอนนี้ก็มีการเพิ่มช่องทางให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดต่อเราประสานงานกับเราได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนพลเรือนนะคะยินดีค่ะก็มี TikTok นะคะ YouTube Channel ด้วยนะคะและนะคะสามารถโทรหาเรานะคะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยที่เบอร์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ค่ะนะคะเบอร์
หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นั่นเองครับ
หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะคะพร้อมกับนะคะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ด้านล่างนี้นะคะมีถึง สี่ คิว อาร์ Code นะคะคือเราอยากจะใกล้ชิดนะคะพี่น้องประชาชนและอยากจะสัมผัสนะคะอยากให้มาแชร์เรื่องราวดีๆให้กันนะคะช่วยเหลือกันตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะและจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ก็ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับภาพบรรยากาศสวยๆนะคะกับหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์แห่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ